มา นะ เอามาแล้ว มา โอ้ย เก่งจังเลย มา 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 เล่นหน่อย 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 มา ขอ นิว เอาเนี่ย เร็ว แน่ ออนิว เอามา เอาขวดมาเร็ว เอาขวดมาก่อน ขอขวดหน่อย ขอขวดหน่อยครับ ขวด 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 เอาขวดมาเร็ว เอาขวดมา เอาขวดมา ขวด ขอขวดหน่อย เร็ว ไปเอาขวดมาก่อน นิว ไปเอาขวดมาก่อน เร็ว งั้นเดี๋ยวพากลับบ้านนะ เร็ว ไปเอาขวดมาเร็ว นิว ถ้างั้นเดี๋ยวพากลับบ้านนะ ไปยังฮะ ขวด ขวด ขอขวด ขอขวด ขวด เร็ว อึ๊บ เอาเองก็ได้วะ เอานะ เตรียมนะ เข้าที่ ระวัง ไป มา เร็ว เอามา เร็ว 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 เอาขวดมาด้วย ขวด โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย งั้นกลับบ้านดีกว่าปะ ยุงเยอะแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ไป งั้นกลับบ้าน ไป กลับบ้านดีกว่า ไป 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 อ่ะ ไปดิ